พระเอกคือฉลาดมากยิงยาวไปถึง สิบ ตอนจนจบเลย ให้อดทนดูช่วงแรกๆไปนิดนึงนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นซีรีส์ของทาง NETFLIX Original Series อีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งบอกเลยครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อสักวันสองวันก่อนเองนะครับเป็นซีรีส์แนววัยรุ่นนะครับ แนวโรงเรียนนิดๆนะครับ แต่ว่าปนไปด้วยความ dark ความมืดขั้นสุดเลยนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Extracurricular นะครับ ชมรมลับธุรกิจรักนะครับ
너 그러다 죽어.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Extracurricular นะครับ ชมรมลับธุรกิจรักนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของโอจีซูนะครับ รับบทโดยคิมดงฮีนะฮะเขาเองนะครับเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ก็เรียนหนังสือดีนะฮะเป็นคนประพฤติดีนะครับ เป็นนักเรียนที่เป็นตัวอย่างเป็นนักเรียนที่แบบดีเด่น เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนทั่วไปนะฮะเขาเป็นคนที่แบบมีนิสัยแบบ ติ๋มๆนิดนึงเงียบๆไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะจำเป็นจะต้องหาเงินนะครับ เพื่อที่จะต้องมาเลี้ยงดูตัวเองนะครับ ส่งเสียตัวเองเรียนนะครับ แล้วก็เก็บเงินเพื่อที่จะไปเข้าสู่มหาวิทยาลัยดีๆนั่นเองนะครับ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้เองครับทำให้เขาก็ได้มาพัวพันกับการหาเงินกับธุรกิจมืดนะฮะเป็นธุรกิจลับธุรกิจที่ผิดกฎหมายในประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับ ซึ่งด้วยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับทำให้ครับเพื่อนๆร่วมชั้นของเขาอย่างตัวแพกยูรีนะฮะรับบทโดยพักจูฮยอนนะครับ แล้วก็ตัวซอมินฮีนะครับ รับบทโดยจองดาบินนะครับ เข้ามาพัวพันกับธุรกิจมืดของพระเอกนั่นเองนะครับ และก็ด้วยการเข้ามาพัวพันครั้งนี้ครับทำให้เด็กนักเรียนกลุ่มนี้ครับก็ได้แบบเข้าไปถลำลึกเข้าไปสู่วงการธุรกิจมืดจนทำให้เรื่องราวนะครับก็แบบลุกลามไปเรื่อยๆจนยากที่จะแก้ไขนั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายนะครับชะตากรรมของนักเรียนกลุ่มนี้จะลงเอยยังไงนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับเรื่อง Extracurricular นะครับชมรมลับธุรกิจรักนั่นเองครับโอเคครับเรามาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องของทาง Extracurricular กันดีกว่านะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับตอนแรกที่เห็นตัว teaser นะครับหรือว่าเห็นตัวโปสเตอร์ต่างๆก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นเรื่องราวแนวแบบโรงเรียนโรงเรียนนะฮะแต่ว่าโหโปสเตอร์มา dark มากเลยนะครับทำให้ตอนแรกๆก็คาดหวังว่าแบบเออมันน่าจะอารมณ์แบบเรื่อง Class of Lies นะฮะซึ่งเรื่องนั้นทำไว้ดีมากๆเลยนะฮะ ซึ่งพอมาดูเรื่องนี้จริงๆครับก็ ตกใจครับว่า NETFLIX ก็จัดมาเลยทีเดียวสิบตอนนะฮะตอนแรกก็ตั้งใจเลยว่ากะว่าจะดูสักหกตอนนะฮะแล้วก็มารีวิวเหมือนปกตินั่นเองนะครับแต่ว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อพอดูไปสัก ห้าหก ตอนปุ๊บปรากฏว่ามันเลิกดูไม่ได้จริงๆครับยิงยาวไปถึงสิบตอนจนจบเลยเมื่อคืนเองนะฮะก็ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงครับก็ในเรื่องเรื่องนี้นะฮะช่วงแรกๆมันจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับช่วงแรกๆมันเหมือนกับ intro ครับค่อนข้างเกริ่นมาสักพักหนึ่งครับประมาณสัก อ่า สามสี่ ตอนแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะในเรื่องมันจะยืดๆนิดนึงอาจจะทำให้หลายๆคนก็เบื่อเบื่อกันได้บ้างนะครับ แต่ว่าแนะนำเลยนะครับว่าให้อดทนดูช่วงแรกๆไปนิดนึงนะครับ แล้วแบบช่วงหลังๆเนี่ยสักตอน หก ตอน เจ็ด ตอน แปด ไปเนี่ยคือแบบโอ้โหลุ้นมากๆเลยนะฮะทำให้ก็เลยบอกว่าเหมือนกับเรื่องนี้เขาแบ่งเป็นครึ่งๆครับครึ่งแรกแบบ intro ครึ่งหลังคือแบบโอ้โหเหมือนกับเป็นหนังคนละม้วนเลยพอครึ่งหลังมาปุ๊บแบบลุ้นระทึกแบบเครียดเลยฮะพอดูแล้วแบบเครียดมากเลยว่าแบบสุดท้ายมันจะแบบจบลงมายังไงครับทำให้แบบถ้าเกิดดูก็คือยิงยาวแนะนำให้ยิงยาวเลยนะครับไม่งั้นจะแบบค้างๆคาๆมากเลยนะฮะก็ในสำหรับตัวธีมของเนื้อเรื่องนะครับธีมเนื้อเรื่องหลักก็คือจะเป็นเขาจะสื่อสารอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนะครับก็หนึ่งเรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับชีวิตในวัยเรียนนะฮะเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของเด็กๆในประเทศเกาหลีนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนที่ค่อนข้างเคร่งเครียดนะครับโดยเฉพาะเด็กมหาลัยที่จะต้องเข้าไปสอบสู่มหาลัยดีๆนะครับซึ่งประเด็นนี้เคยถูกยกมาพูดแล้วรอบนึงในเรื่องของ Sky Castle นะครับในเนื้อเรื่องของ Extracurricular เองก็ยังยกประเด็นนี้มาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าอย่างตัวพระเอกของเราครับก็ตั้งเป้าจะเข้า อ่า Top ทรี University ของเกาหลี ซึ่งจะมีตัวย่อว่า Sky นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ มีผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์มาครับ แล้วก็มาสืบทราบทีหลังว่า Sky มันคือตัวย่อของสามมหาลัยนะครับ ก็คือตัว S ก็คือ Seoul University นะฮะ ตัว K ก็คือน่าจะเป็น Korea University นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือตัว Y คือ Yonsei นะฮะ University นะฮะ ซึ่งทั้งสามที่ก็คือแบบอารมณ์จุฬาธรรมศาสตร์อะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งแบบเป็นมหาวิทยาลัยระดับท็อปเลยนะครับ ซึ่งทุกคนใฝ่ฝันจะเข้าไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากทุกคนใฝ่ฝันครับทำให้การแข่งขันก็ไม่ธรรมดาครับทำให้เด็กๆที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่ปกติแล้วเขาก็สามารถเข้าไปเรียนได้ขอให้พ่อแม่มีเงินหนานิดนึงนั่นเองนะครับ แต่ว่าในกรณีของพระเอกเนี่ยคือเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ใช้คำว่าถูกพ่อแม่ทิ้งครับ แล้วเขาเองก็จำเป็นต้องหาเงินเลี้ยงชีพนั่นเองครับทำให้เขาก็ได้มาเข้ามาสู่ตัวธุรกิจมืดธุรกิจนี้นั่นเองนะครับ ประเด็นที่สองครับก็คือเขาจะโฟกัสเกี่ยวกับเคสของเด็กที่มีปัญหาแต่ละคนนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยตัวละครหลัก สามสี่ ตัวของเราเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่มีปัญหาครอบครัวทั้งบ้านทั้งหมดเลยนะฮะทำให้ส่งผลมาให้ ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ต้องเลือกเส้นทางที่ผิดนะครับ เนื่องจากเขาถูกกดดันมาถูกความเครียดมากๆกดดันมาครับทำให้เขาก็ต้องมาเลือกในทางที่ผิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือจะพูดถึงเรื่องการค้าประเวณีนะครับ หรือว่าเรื่องแบบพวกเด็กไซไลน์ในประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นี่ถูกหยิบยกมาเป็น เนื้อเรื่องหลักด้วยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติ ในแนวโรงเรียนอะไรพวกนี้เวลามันจะ dark มันก็จะ dark อยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้คือใส่เรื่องความ dark เข้ามาเต็มที่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่สี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับวงการจะลงไปลึกมากๆเกี่ยวกับวงการธุรกิจมืดๆของเกาหลีซึ่งมีหลายอันมากนะครับ ซึ่งเขาก็จะเอามาผสมกับว่าในชีวิตในวัยเรียนของเราครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถแบบทำธุรกิจมืดๆอะไรพวกนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นฮะก็ในเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย เรื่องการค้าประเวณีมีนะครับ การใช้ความรุนแรงมีครับแล้วยิ่งช่วงครึ่งหลังๆคือแบบมันจะมีฉากที่แบบ การทำร้ายการต่อสู้กันค่อนข้างเยอะนะครับถึงการเกือบฆ่ากันก็มีครับทำให้เรื่องนี้ก็แนะนำเลยนะครับว่า ถ้าจะให้เด็กๆดูเนี่ยผมไม่แนะนำให้ดูเลยนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างเครียดมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครค่อนข้างที่แบบ ดูซีรีส์แนวเครียดๆไม่ไหวก็แนะนำว่าเรื่องนี้เลี่ยงๆไปก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยดูเหมือนจะชิลนะฮะแต่ว่าพอครึ่งหลังมาคือเครียดจริงครับผมดูแล้วผมยังเครียดเลยนะฮะ โอเคครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังดูแล้วกันครับเพราะว่าพอดีวันนี้ผมดูครบจบสิบตอนรวดพอดีเลยครับมันจะแตกต่างจากปกตินิดนึงครับแล้วก็ก็เลยอาจจะมีความเห็นของผมเพิ่มไปบ้างในบางส่วนนั่นเองนะครับก็ขอเริ่มต้นจากตัวเนื้อเรื่องหลักกันก่อนนะฮะก็ตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับก็คือตัวพระเอกของเรานะครับอย่างตัวโอจีซูนะครับรับบทโดยคิมดงฮีนะฮะนักแสดงหนุ่มคนนี้เนี่ยคือเราผ่านตามาเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะครับจากเรื่อง Itaewon Class นะครับซึ่งเขารับบทเป็นชางกึนซูนะครับซึ่งเป็นลูกชายนอกสมรสของตัวประธานชางนะครับของชางกากรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งของพระเอกนั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องที่แล้วเนี่ยตัวนักแสดงหนุ่มคนนี้ก็แสดงออกมาได้หล่อมากแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆเขาเคยฝากผลงานไว้กับในเรื่องของ Sky Castle มาก่อนแล้วครับในบทตัวลูกชายของศาสตราจารย์ชานะฮะแน่นอนครับประเด็นนักแสดงคนนี้เคยเล่นเรื่องความเครียดในครอบครัวมาแล้วครับครั้งนี้เขากลับมาเล่นอีกรอบนึงนะครับแล้วก็บอกเลยว่าพลิกบทบาทมากนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย character ที่เขาเล่นออกมาเนี่ยจะเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กเรียนครับตั้งใจเรียนขยันเรียนนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีสังคมครับเหมือนชีวิตเขาเนี่ยมีแต่เขาคนเดียวครับเขาเหมือนกับเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีคำพูดติดปากอยู่คำหนึ่งว่า ความฝันของเขาอ่ะมันมีราคาแพงนะครับ ซึ่งที่มาที่ไปก็คือว่าในการที่เขาต้องใช้ชีวิตวันวันหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวไปกินข้าวหรือว่าการใช้ชีวิตในการเรียนต่างๆหรือว่ามองถึงอนาคตว่าจะต้องเข้ามหาลัยเนี่ยทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมดครับแต่ว่าในเคสของตัวจีซูของเราเนี่ยคือเขาอ่ะเป็นเด็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่เด็กนะครับคือพ่อเขาอ่ะเอ่อจะเป็นคนที่ติดการพนันมากๆจนแบบทำให้แบบบ้านแบบน่าจะติดหนี้เลยมั้งครับแล้วก็แบบ อ่าแม่เขาก็แบบเหมือนกับเลิกกับพ่อไปแล้วก็หายตัวไปพ่อก็ทิ้งเขาไว้คนเดียวครับซึ่งถ้าเป็นพล็อตปกติแล้ว เด็กลักษณะเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงนะครับแต่ว่าเหมือนกับพระเอกก็ยืนยันที่แบบเขาจะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะครับทำให้พระเอกครับก็ต้องทำทุกอย่างครับเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองครับส่งเสียตัวเองเรียนนะครับต้องหาค่ากินค่าใช้ต่อเดือนต้องหาค่าเทอมมาหาค่ามาจ่ายค่าเรียนพิเศษนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า ในสังคมเกาหลีครับการแข่งขันสูงมากนะครับใครไม่เรียนพิเศษใครไม่มีติวเตอร์ดีๆเนี่ยโอกาสที่จะติด Top University จริงๆยากมากนะครับทำให้พระเอกก็ต้องหาเงินมาในการใช้ชีวิตของเขานั่นเองนะครับซึ่งทางเลือกของเขาก็จะไม่ใช่ทางเลือกแบบปกติทั่วไปอย่างเช่นไปทำงานพาร์ทไทม์ไปทำร้านอาหารอะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนั้นมันได้เงินน้อยครับแต่พระเอกคือจำเป็นต้องเลี้ยงดูตัวเองทันทีครับทำให้เขาต้องการ เงินด่วนนะครับโดยวิธีที่เขาเลือกครับเป็นวิธีที่เป็นธุรกิจผิดกฎหมายหรือธุรกิจมืดนั่นก็คือการค้าประเวณีนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่เชิงเป็นการค้าประเวณีที่เหมือนสมัยก่อนนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยความฉลาดของเขาคือเขานำเทคโนโลยีนะครับในสมัย สี่จุดศูนย์ เนี่ยเข้ามา plug in เข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งคอนเซปต์ของตัวธุรกิจของตัวจีซูของเราก็คือเป็นธุรกิจให้การคุ้มครองนะครับคือจริงๆก็เหมือนเป็นพ่อเล้านั่นเองนะครับก็คือเขาอ่ะจะสร้างเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับในการที่ไป matching ระหว่าง ผู้ซื้อนะครับก็คือคนที่ต้องการซื้อ พวกสาวๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นสาวๆอยู่ในคลังของเขาเนี่ยหลังจากนั้นครับ matching กันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะคอยคัดกรองนะครับลูกค้าว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยมีประวัติยังไงนะครับแล้วก็เขาจะให้บริการการคุ้มครองนะครับโดยที่พระเอกก็ได้จ้างตัวหัวหน้า E นะครับซึ่งหัวหน้า E นี่เป็นอีก character หนึ่งที่แบบผมชอบมากๆเลยนะครับเป็น character คล้ายๆกับเป็นบอดี้การ์ดครับเป็นผู้ดูแลนะครับของเราสาวๆในสังกัดของตัวจีซูนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ทำหน้าที่คอยรับคอยส่งคอยเป็นบอดี้การ์ดนะครับเวลามีปัญหาปุ๊บสาวๆเคาะกำไลข้อมือเรียกขอความช่วยเหลือปุ๊บคุณลุงคนนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปกระทืบ <laughs> ลูกค้าเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ character โดดเด่นมากๆเลยแล้วผมชอบคนนี้มากๆเลยนะครับคือแย่งซีนพระเอกเต็มๆอ่ะคนนี้รู้สึกแบบโผล่ปรากฏตัวออกมาทุกครั้งเพื่อแบบจะมีเสน่ห์ทุกครั้งเลยนะครับไปลองดูกันนะฮะซึ่งในแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ตั้งชื่อว่าเป็นหมาน้อยนะฮะซึ่งก็จะเป็นแอปพลิเคชันรูปหมานะฮะแล้วก็ตัวเองอ่ะตัวเขาเองอ่ะก็คือจะใช้เป็นสมญานามว่าคุณอานะครับส่วนตัวหัวหน้า E ก็จะใช้เป็นคุณลุงนั่นเองนะฮะซึ่งคุณอาเนี่ยความฉลาดของพระเอกก็คือเขาอ่ะไม่เปิดเผยตัวตนครับทุกทุกอย่างจะถูกสั่งผ่านมือถือนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับทุกครั้งที่มีการโทรกันก็จะมีการ แปลงเสียงดัดเสียงออกมาก่อนครับทำให้ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า E หรือแม้แต่สาวๆในสังกัดเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยครับว่าตัวจีซูเนี่ยคือคุณอาคือคนที่คอยบงการทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็เหมือนจะเป็นหุ้นส่วนกับหัวหน้า E ครับแบ่งเงินกันครับซึ่งตัวจีซูก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆครับจนแบบเก็บเงินได้เกือบหกสิบกว่าล้านนะฮะด้วยการทำธุรกิจแบบนี้นะฮะกลางวันก็เรียนนะครับกลางคืนก็มาคอยบริหารแอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะฮะ ซึ่ง สาวๆในกลุ่มของเขาก็มีหลากหลายอายุมากครับตั้งแต่ยังเด็กม.ปลายจนถึง เป็นเด็กมหาลัยหรือผู้ใหญ่ทำงานแล้วมีหมดนะฮะซึ่งก็มีอยู่มา สี่ห้า คนนั่นเองครับซึ่งจีซูก็บริหารแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยบริหารธุรกิจของเขาได้ก็ใช้คำว่าก็อย่างดีมาแล้วกันนะฮะ ทำให้ก็จีซูก็เลยสามารถแบบเก็บเงินได้ตามแผนของเขาไปเรื่อยๆครับชีวิตของเขาก็ใช้มาอย่างปกติตลอดนะครับจนกระทั่ง ถ้าปกติอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่องคงไม่เดินครับ <laughs> จนกระทั่งก็เลยซีรีส์ก็เลยส่งตัวละครที่จะมาปั่นป่วนชีวิตของพระเอกเข้ามานะก็คือตัวแพกยูรินะฮะชื่ออ่านยากมากครับมันคือกยูรินะฮะเดี๋ยวผมเรียกชื่ออย่างเดียวแล้วกันนะฮะกยูรินะฮะตัวแพกยูรินะครับรับบทโดยพักจูฮยอนนะครับซึ่งเธอก็มีผลงานล่าสุดนะครับอย่างเรื่อง Piece of Your Mind นั่นเองนะครับที่รับบทเป็นน่าจะเป็นแฟนเก่าพระเอกนะครับซึ่งในเรื่องนี้ครับเธอรับบทเป็นลูกคนรวยนะครับเป็นแบบหญิงแบบสาวก็กึ่งๆไฮโซนะครับเพราะว่าพ่อแม่ทำแบบอยู่ในวงการบันเทิงเลยนะครับแล้วก็เธอเองเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับเป็นที่ชื่นชอบของคุณครูทั้งหลายนะครับแล้วก็ มีเพื่อนฝูงเยอะนะฮะแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับก็คือว่าตัวกิริเนี่ยถูกกดดันจากพ่อแม่ค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากแบบพ่อแม่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเขาก็พยายามจะ control ลูกของเขาครับ เรื่องการกินก็ต้องกินจำกัดเรื่องการวางตัวก็วางตัวดีๆต้องอ่านหนังสือโน่นนี่นั่นต้องทำอย่างที่พ่อแม่ต้องการครับทำให้ กิริเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเด็กที่มีปัญหานิดๆเลยครับถึงขั้นที่แบบว่าเคยจินตนาการว่าต้องแบบยิงพ่อยิงแม่ตัวเองตายเลยนะฮะแล้วก็สังเกตว่าเธอจะค่อนข้างชอบเกาเล็บจิกเล็บของเธอจนเลือดออกนั่นเองครับทำให้รู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ เป็นเด็กที่มีปัญหานะฮะแต่ว่าในโรงเรียนเองเธอก็เหมือนเป็นนางฟ้าของทุกคนครับเพราะบอกเลยว่าเป็นที่ชื่นชอบของรุ่นพี่นะครับมีรุ่นพี่กลุ่มที่เป็นชมรมยูโดคอยคล้ายๆกับเป็น backup ให้ครับทำให้ไม่มีใครกล้าหาเรื่องเธอนั่นเองครับแล้วก็ตัวเธอเองอยู่ในโรงเรียนก็ทำตัวเหมือนปกติครับเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปนะครับและที่สำคัญก็คือตัวจีซูของเราเนี่ยก็แอบชอบผู้หญิงคนนี้ด้วยนั่นเองนะฮะแต่ด้วยความบังเอิญครับก็เนื่องจากตัวกยูริเนี่ยเขาก็อยู่ในชมรมศึกษาปัญหาสังคมนะครับซึ่งเป็นชมรมของอาจารย์แนะแนวนั่นเองครับซึ่งเป็นสมาชิกอยู่เพียงคนเดียวครับซึ่งอาจารย์แนะแนวคนนี้ก็เป็นคนที่คอยดูแลจีซูมาตลอดครับเหมือนเป็นนักเรียนที่นักเรียนคนโปรดเลยเหมือนเป็นลูกคนนึงครับเพราะตัวจีซูเองก็เหมือนกับเขาก็รู้ว่าเด็กจีซูมันน่าจะเป็นเด็กมีปัญหาครับเพราะว่าแบบไม่เข้าสังคมเลยครับทำให้อาจารย์ก็ได้ชักชวนเนี่ยตัวจีซูเนี่ยมาอยู่ในชมรมของเขานะครับอยู่กับยูริครับทำให้สองคนนี้ก็เลยเจอกันครั้งแรกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ด้วยเหตุการณ์บางอย่างครับทำให้ตัวยูริเนี่ย ไปล่วงรู้ครับว่าพระเอกของเราเนี่ยทำธุรกิจเป็นแพลตฟอร์ม sideline อยู่นั่นเองครับทำให้ความบันเทิงของเรื่องก็เลยเกิดขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งพอตัวยูรินะครับก็พอเข้ามาในชีวิตของจีซูครับก็เหมือนเธอเองก็เหมือนไปทำให้ชีวิตของจีซูแบบพังพินาศนะครับคือแบบพอไปรู้เรื่องความลับแล้วเธอก็เข้ามายุ่มย่ามกับจีซูพอสมควรครับแล้วก็ ไปเผลอทำผิดพลาดบางอย่างครับทำให้จีซูก็เหมือนกับเจ๊งเลยครับทุกอย่างที่เคยทำมาล่มสลายหมดนะครับตัวยูริเองก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะทำงานชดใช้นะครับในการที่แบบก็มาเป็น partner นะครับร่วมการทำธุรกิจกับพระเอกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความพังพินาศของเรื่องนี้เลยนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ยูริเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าความเครียดมันจะตึงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆครับต้องบอกว่าตัวยูริเองอ่ะเขาเจตนาดีนะครับเพราะว่าเหมือนจะต้องการมาชดใช้ความผิดกับเพื่อนเขาคนนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับล่วงรู้ว่าเพื่อนคนนี้เขาก็มีปม เรื่องที่บ้านด้วยครับแล้วว่าทำไมสาเหตุที่เขาต้องมาหาเงินเพราะอะไรครับทำให้เธอเองก็ อยากจะช่วยเหลือเขานั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวครับก็ทำให้เรื่องราวก็บานปลายจนมาเป็นเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นั่นเองนะครับกับอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่นอกจากสองตัวหลักแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวละครผู้หญิงตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวซอมินฮีนะครับรับบทโดยจองดาบินนะครับตัวนักแสดงหญิงคนนี้ครับก็เคยเห็นผลงานของเธอมาจากเรื่อง She Was Pretty นะครับที่รับบทมาเป็นตัวนางเอกในสมัยเด็กนะฮะตอนที่เป็น สวยๆอยู่นะฮะแล้วก็มาเป็นน้องสาวของนางเอกในตัวปัจจุบันด้วยนะฮะตัวมินฮีเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีเป็นตัวปัญหาของเรื่องมากๆเลยนะครับที่สร้างปัญหาให้กับทุกคนจริงๆนะฮะซึ่ง character ของมินฮีก็จะเป็นแบบนักเรียนสาวที่แบบก็ค่อนข้าง popular ในโรงเรียนนะครับซึ่งเธอเองก็เป็นแฟนกับหนุ่มหล่อที่เป็นหัวโจกโรงเรียนอย่างกีแทนะฮะซึ่งตัวคู่รักคู่นี้ก็แบบ sweet จนแบบทุกคนก็รับรู้กันนะฮะแล้วก็เธอก็มีนิสัยที่แบบว่า เหมือนกับเป็นคนที่มีเงินนะครับที่ก็มีเงินมาเปย์ให้กับแฟนหนุ่มของเธอนะครับมีคอยซื้อของให้เขาด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอเองครับก็ได้ทำงานอยู่ในธุรกิจมืดนะของจีซูด้วยนะครับว่าเธอก็เป็นหนึ่งในเด็กในสังกัดของจีซูนั่นเองนะฮะซึ่งตัวเธอเองไม่รู้นะครับว่าจีซูเป็นพ่อเรานะครับแต่ว่าตัวจีซูรู้ว่ามินฮีเนี่ยเป็นเด็กในสังกัดเขาเขาก็คอยจัดการบริหารให้ตัวมินฮีนะครับแล้วก็คอยให้การคุ้มครองกับเธอด้วยนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ตัวมินฮีเนี่ยต้องมาทำงานนี้นะครับก็ต้องเหมือนเดิมครับก็คือในเรื่องนี้ส่วนใหญ่เด็กก็คือเป็นเด็กมีปัญหาทั้งหมดนะครับแล้วก็พวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็คือเหมือนกับมีปัญหาที่เรื่องที่บ้านครับรู้สึกว่าของเคสมินฮีก็คือพ่อแม่น่าจะเสียหรือทิ้งไปแล้วเนี่ยแหละครับแล้วก็เธอก็มาอยู่กับป้านะครับทำให้เธอก็เหมือนกับขาดความรักจากพ่อแม่อะไรเงี้ยทำให้เธอเองก็มาโฟกัสกับตัวกีแทซึ่งแบบเป็นหัวโจกของโรงเรียนที่เป็นหนุ่มหล่อด้วยนะฮะซึ่ง จุดแข็งอย่างเดียวที่เธอรู้สึกว่าตัวเองมีก็คือเหมือนเธอก็มีเงินน่ะซึ่งเธอก็พยายามจะเปย์ให้กับผู้ชายคนนี้ครับซึ่งหลังๆก็คงขาดเงินครับทำให้เธอจำเป็นจะต้องมา ทำธุรกิจในการเป็นสาว sideline เนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินมาเปย์ให้กับแฟนของเธอนั่นเองนะครับซึ่งตัวความสัมพันธ์ของตัวละครนี้ครับนอกจากเป็นแฟนของกีแทแล้วก็คือจะเป็นตัวสาว sideline ที่มีปัญหาเยอะมากนะครับเพราะว่าไปเจอแต่ละเคสก็คือลูกค้าแบบแปลกๆแล้วก็เธอก็สร้างปัญหาให้กับลูกค้าด้วยทำให้ตัว หัวหน้าอีเนี่ยต้องคอยมาวุ่นวายกับผู้หญิงคนนี้บ่อยมากนะครับแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของสองทั้งสองคนนี้ก็แบบสนิทกันมากๆครับเหมือนกับเป็นพ่อลูกอ่ะคือตัวหัวหน้าอีอ่ะครับก็ทำกับ มินฮีเหมือนกับเป็นลูกสาวของเขาอ่ะก็คอยแนะนำคอยดุด่าว่ากล่าวคอยตักเตือนพยายามจะให้มินฮีเลิกทำงานนี้ไปนะครับมินฮีก็เลยมองหัวหน้าอีเนี่ยเหมือนเป็นพ่อเหมือนเป็นผู้ปกครองของเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งด้วยความสัมพันธ์นี้เองครับก็จะส่งผลไปถึงช่วงตอนหลังๆด้วยนะครับที่แบบ ตอน <laughs> ดูแล้วแบบเสียใจเศร้ามากเลยนะครับแล้วก็มินฮีเองครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นชนวนสำคัญนะครับในการสร้างปัญหาที่มันก็ลุกลามมากระทบกับจีซูเช่นเดียวกับที่กยุริทำนะฮะซึ่งบอกเลยทั้งคู่เนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างปัญหาให้จีซูโดยเฉพาะนั่นเองเลยนะฮะต่อมานะครับเรามาพูดถึงอีกตัวละครหนึ่งนะครับนั่นคือตัวควักกีแทนะครับรับบทโดยนัมยุนซูนะครับนักแสดงหนุ่มคนนี้นี่คือผลงานหลักๆเขาจะเป็นอยู่ในวงการที่เป็นนายแบบนะครับแล้วก็เคยเล่นมินิซีรีส์บ้างนะครับแต่จริงๆนี่คือเรื่องแรกของเขาที่จะมาเปิดตัวในการแสดงซีรีส์นั่นเองนะครับตัวกีแทครับก็เป็นนักเรียนหนุ่มทั่วไปนะครับที่บอกเลยว่าเป็นหัวโจกประจำโรงเรียนนะครับเป็นคนคอยคุมแก๊งในโรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่าครับใช้เป็นเบ๊ใช้เป็นคนใช้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกมุมนึงคือเขาก็สมัครเป็นอยู่ในสภานักเรียนนะครับแล้วคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เป็นที่รักของอาจารย์นะเพราะทำตัวดีครับแต่ว่าเบื้องหลังคือแบบชั่วมากครับทำผิดกฎโรงเรียนแทบทุกอย่างเลยนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นแฟนกับตัวมินฮีนะครับแล้วก็รักมินฮีมากนะครับคอยเป็นแบบเอาอกเอาใจคอยทนุถนอมมินฮีมากนะครับซึ่งเขาเองครับก็จะค่อนข้างมีบทน้อยกว่าสามตัวละครหลักนิดนึงนะครับแล้วก็ตัว background ของเขาไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับทำให้ตัวละครนี้ก็ยังไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบทบาทของเขาก็จะมาเกี่ยวข้องกับมินฮีเป็นหลักครับแล้วก็เหมือนกับมาเตะตากับจีซูครับที่แบบอยู่ดีๆก็แบบมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เหมือนขัดใจกันแล้วเขาก็เริ่มที่จะมารังแกจีซูนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้เรื่องราวของสี่ตัวละครนี้ก็เลยเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งออย่างที่เห็นครับก็คือตัวละครหลักๆเนี่ยจะเป็นนักเรียนในโรงเรียนนะครับแล้วก็เหตุการณ์หลักๆก็จะอยู่ในโรงเรียนจริงๆนะครับแต่ว่าตัวเนื้อหาหลักๆมันจะเป็นแบบธุรกิจมืดซะมากกว่านะครับก็คือจะมาดูการทำงานของพระเอกนะครับว่ามีแนวคิดยังไงนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ชื่นชมนะฮะไม่ได้แบบอยากสนับสนุนการทำแบบจีซูนะครับแต่ต้องบอกว่าพระเอกคือฉลาดมากจริงๆนะครับที่แบบว่าสามารถเซตแพลตฟอร์มการทำธุรกิจตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างเขาเรียนรู้มาจาก YouTube ทั้งหมดเลยนะฮะเซตระบบหลังบ้านเซตการทำงานต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปแบบว่าจ้างผู้ใหญ่มาทำงานให้เขาได้เนี่ยคือบอกมันเก่งจริงๆครับแต่ว่าเก่งเก่งผิดที่ผิดทางไปนิดนึงนะฮะแล้วก็พอทุกอย่างมันกำลังราบรื่นอยู่ครับสิ่งที่มาทำให้เนื้อเรื่องมันเดินมาจริงๆก็คือตอนที่ตัวยูริเข้ามาเนี่ยเพราะตัวเธอเองก็เหมือนกับมีความสนอกสนใจในตัวพระเอกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เข้ามาอยู่ในชมรมด้วยกันนะครับแล้วพอมาล่วงรู้ความลับของพระเอกปุ๊บเนี่ยทำให้เธอก็เหมือนกับ มีทางออกในชีวิตอะเพราะตัวเธอเองก็เหมือนกับไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรแล้วคือแบบเบื่อที่บ้านมากอยากฆ่าตัวตายนะครับการที่มาเห็นพระเอกเนี่ยก็เหมือนกับเป็นความหวังใหม่ก็อยากจะมาลองเล่นสนุกด้วยนะครับแล้วก็เผื่อถ้าหาเงินได้ก็อาจจะเอาไปใช้ชีวิตของตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้ทำให้เธอก็เข้ามาวุ่นวายกับพระเอกนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตของพระเอกเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าด้วยการตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียวเนี่ยทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปทันทีนะฮะ ซึ่งความสนุกของมันก็คือนอกจากการทำธุรกิจของพระเอกครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ยถ้าดูๆไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเรื่อง Class of Lies นะครับหรือว่าอาจจะมีปนๆเรื่องฉลาดเกมโกงนิดนึงนะครับก็คือเป็นแบบนักเรียนที่ทำผิดกฎหมายทำผิดทำธุรกิจผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่พอครึ่งหลังมาปุ๊บกลายเป็นว่าแบบ กลายเป็นพวกเหมือนหนังแก๊งค้ายาที่แบบตัวละครที่เป็นตัวร้ายนี่คือแบบน่ากลัวครับพวกนี้คือมันโรคจิตมากจริงๆครับเล่นแบบฆ่าคนเป็นว่าเล่นจับคนไปทำธุรกิจมืด หั่นศพอะไรพวกนี้น่ากลัวจริงนะครับใครไปดูเหมือนผมแล้วเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็จะมีฉากแบบแอคชั่นนะครับของหัวหน้าอีที่เข้าไปลุยกับจอห์นวิกนะครับเข้าไปลุยกับแก๊งเพื่อไปช่วยเด็กๆอะไรพวกนี้ครับซึ่งทำให้ในเรื่องมันก็เหมือนกับแบ่งเป็นแบบครึ่งแรกกับครึ่งหลังครับปนๆกันไปครับก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะครับก็สรุปนะครับก็คือ Extracurricular นะครับก็เป็นซีรีส์แนวแบบโรงเรียนนะครับที่มีปนความ dark เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พยายามสื่อสารเกี่ยวกับ สังคมการเรียนของเด็กเกาหลีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรื่องธุรกิจด้านมืดของเกาหลีนะครับซึ่งเขาก็มาสื่อสารว่ามันสามารถเข้ามารวมกับวัยเรียนได้ยังไงครับก็คือเด็กนักเรียนนะครับสามารถทำธุรกิจมืดอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับซึ่งก็ในสื่อสารว่าแบบไม่ควรทำนะครับทุกคนดูแล้วก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับสังคมครอบครัวของเกาหลีครับว่าการตัดสินใจผิดของพ่อแม่นะครับหรือการกระทำของพ่อแม่เนี่ยมันส่งผลมาถึงตัวลูกเลยนะครับแล้วก็ ทำให้ลูกก็ตัดสินตัดสินใจทำเรื่องที่ผิดทำเรื่องที่เลวร้ายออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของคุณครูแนะแนวที่เหมือนกับเป็นแสงสว่างของเรื่องที่คอยจะแบบ อยู่เคียงข้างเด็กนักเรียนเสมอครับเพราะจริงๆถ้าเกิดพระเอกหรือนางเอกเนี่ยมาปรึกษาครูแนะแนวแต่แรกก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ก็ ด้วยเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วครับก็ ทำให้ไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีประเด็นของตำรวจที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับคดีเยาวชนที่จะคอยมาสืบสวนคดีต่างๆแล้วก็มาตามจับว่าไอ้ตัวพ่อเราเนี่ยอย่างจีซูมันคือใครนะฮะแล้วก็พยายามจะ จับล้มล้างไอ้ธุรกิจมืดพวกนี้ให้ได้นั่นเองนะครับก็ทำให้เรื่องนี้ก็จะมีตัวละครเข้ามาหลากหลายพอสมควรนะครับแต่ว่าธีมเรื่องก็จะวนเวียนอยู่กับตัวจีซูกับเพื่อนๆของเขานั่นเองนะครับก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงครับที่แนะนำให้ดูนะครับก็ใครชอบแนวๆประมาณนี้แนะนำให้ดูเลยนะครับแต่ก็บอกก่อนครับว่ามีฉากรุนแรงพอสมควรนะครับมีฉากความรุนแรงเรื่องเพศพอสมควรนะครับแล้วก็มีฉากนองเลือด พอสมควรเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครไม่ชอบเครียดมากๆก็แนะนำให้ผ่านไปนะครับแต่ถ้าใครชอบแนวนี้ก็แนะนำเลยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Extracurricular นะครับชมรมลับธุรกิจรักนะครับผมก็จบลงมาแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Extracurricular นะครับชมรมลับธุรกิจรักนะครับก็ใครชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกดถูกใจนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย